นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรระบุกรณีมีความกังวลเรื่ององค์ประชุมในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ระหว่างวันที่ 15-16 กุมภาพันธ์นี้ รัฐบาลยังถือว่าเป็นเสียงข้างมาก แต่ต้องยอมรับว่าในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีใครสามารถคุมองค์ประชุมได้ องค์ประชุมไม่มีความแน่นอน ทั้งนี้นายชวนยังมองในแง่ดีว่าการประชุมในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ดูแล้วไม่น่ามีเหตุผลอะไรที่องค์ประชุมจะไม่ครบ เพราะเป็นเรื่องที่รัฐบาลกำหนดมาเอง แต่อาจจะมีบางพรรคการเมืองที่เกรงว่าจะอภิปรายนอกประเด็น แต่ตนคิดว่าเป็นเรื่องดีที่รัฐบาลจะมีโอกาสชี้แจงได้ และหากองค์ประชุมไม่ครบจริงๆ ก็จะให้นายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาคนที่ 1 หารือกับวิปทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง เพราะไม่มีเวลามากไปกว่านี้ การประชุมในสัปดาห์สุดท้ายของสมัยประชุม จะพยายามทำให้เรื่องที่ค้างไว้ และเรื่องที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วได้พิจารณาให้หมด พร้อมเตือนสสว่าอย่าประมาท เพราะประชาชนติดตามการประชุม หากรู้ว่าไม่มาประชุมบ่อย อาจเกิดผลกระทบได้